มาเฮ็ดเวียกยังสาว
อ่าแท็กกล้วย
มาจากมือเลย
หนึ่งมื้อ
<laughs>
สีแดงๆนั่นบ่ทายเด้อล่ะ
เออ
เดส
นำมา นำมานำมา เราถ่ายคลิปก่อนนะหัวหน้า โอ้สบายดีจ้าสบายดีทุกคนเนี่ยสิพาทุกคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเลยจ้าพี่น้องสิพาพี่น้อง มาทำงานคือเก่าอยู่ที่สวนกล้วยจีนจ้านี่มากับทีมงานอีกแล้วสี่คนมื้อนี้พี่น้องสิมาพาทุกคนมาแทกกล้วยเนาะอันนี้ก็คือแนวแทกกล้วยเลยจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศยามเช้าก็คือแบบอากาศดีแห้งเนาะแต่ว่าหลังจากนี้นี่อากาศมันก็สิเริ่มเปลี่ยนแปลง <laughs> หลังจากนี้อากาศสิเริ่มเปลี่ยนแปลงนะสิพาทุกคนไปทำงานคือเก่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยสิพาทุกคนมารีวิวในล็อกกล้วยนะเพราะว่า ปกติแล้วสิรีวิวในโรงงานเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนมารีวิวในล็อกกล้วยจ้าและสิพาทุกคนไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเฮาเช่นเก่าเช่นเดิมโอเคโปรเยไปกันเลย ยามเช้านะคะ อันนี้ก็คือ ในล็อกนะคะ ทุกคนเฮามาฮอดที่ล็อกกล้วยแล้วจ้า และอันเล็กๆนี่เขาเรียกว่าสลิงค่ะ เขาสิเอากล้วยไปที่โรงงานนะคะ เฮากับสีมาแทกกล้วยนี่แหละภาษาลาวปนไทยสุดยอดจริงๆ <laughs> แน่เฮาสิมาทำอันนี้นะคะ ทุกคนเราสิมาแทกกล้วยค่ะ <laughs> เราสิพาทุกคนมาแทกกล้วยและตอนนี้เฮากะกำลังหาเจียหาสอ <laughs> นี่กำลังทำการเอาเจี้ยนะคะเฮาสิมาเสียบใส่เพื่อเฮาสิไม้กล้วยนะทุกคน นี่เลยนางตีมันรักเขา <laughs> ตีซื่อๆ
จีนเห็นจีนหายได้
จีนว่าหายดอกกินแพงเขาคือหยัง <laughs>
เพลงเขาคือเคียน
จีนแพงเขาคือเครียดนี่ ป้าตะเวนกำลังสิขึ้นนะทุกคนเบิ่งไหมฟ้ากำลัง กำลังสิเปิดสว่างให้เฮาอยู่ <laughs> กำลังสิเปิดซับให้เฮา
ตอนนี้โอ้ย
Yes นางเฮ็ดอยู่นี่แหละ นางนางนาง <laughs> นางเฮ็ดเจีย ขอยยังว่าทันเอาซ้ำ
สีแดงๆนั่นบ่ทายเด้อล่ะ
เออ
เดส
นำมา นำมานำมา เราถ่ายคลิปก่อนนะหัวหน้า
ปกเอาบอกปกรัก
เอา แบบนี้เลย นี่เราก็ไม้นะคะ บ่นี่จะอาบ่จะอาอัดเสียง ถ่ายวีดีโอ ตอนนี้ไปจอก
จอก
ไปใช่
ห้ามจอกบ่บ่ ห้ามจอกบ่บ่
เดี๋ยวเราต้องเสียงหนาด้วยเพราะนี่แกอ่าเดี๋ยวเสียงเซอร์ เสียงเฮาไปเลย เรียกสิ นั่งทำไม
แถวอ้ายหัวปอกไว้ละ
การเวลา เอาน้อยจริงๆ
Sợ cái
ตายตอนนั้น
มีกอง
ไปไปเฮ็ดเวียก
เอ้า
<laughs>
เยอะดูสปาอีกนะ
ลุกตี ลุกตี <laughs>
สินตาว่าเจอไอ้ปรีดมันมันก็ได้เลยนะนั้น
จิตเลยหวยพอกซูน
นี่ ใหญ่ใหญ่
<laughs> อืม เบาๆ <laughs> เฮ็ดเวียกจ้า <laughs>
จะบ่ซ้ำ
ทางซะ ยังไงแบบเอเลย อ้า เออ งานอริเดต ของเรา
นี่อัปเปอร์ เอาไปเด้งได้หัวกันเลยเด้งแล้วเอง
โอ้
เลย
กล้วยใหญ่จัง โอ้
ใหญ่มากๆเลย
ไปแท็กเบิ้งใส่สำใด
อ่ะอีกอย่างของ
มันมีของแท็กบ่ น้อย โอ้น้อยตกใจ
ไม่ใหญ่
บ่อันนี้ก็นังน้อยได้หน่อยตูเทิงผลใหญ่ เอามาบ่มสุกได้หนอ ปาด เออ ปาดสะน้อยมักของใหญ่เว้ย <laughs> อู้ใหญ่อีหลีเด้อสูมาเบิ่งกล้วยดิ โอ้ พี่น้อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ร้อนไหมคะ
แดด
<laughs> คนหนึ่งสอนภาษาไทย คุณนางขาร้อนไหม ร้อนมากเหรอ นั่งพักได้นะ ไม่เป็นไร เราเป็นหัวหน้าค่ะ <laughs>
ก่อนเนาะ เอานังพัก
โอ้ย ร้อนจริงๆเลย ทำงานวันนี้มันร้อนมากเลย แทบตายแล้วจ้า
ไปเว้ย
ไว้เดืองยังสาว
อ่าแท็กกล้วย
มาจากมือเลย
หนึ่งมื้อ
<laughs> จากปีเลยนี่ไม่เดืองน้ำจีนนี่
แปดปี
บอเอาใจแต่น้อยบอ
เออ หลักเงินเดือน
นักนักลาเงินยวนเดียวอีกยังสามคนสิทามเนาะเห็นเดืองแต่ละมือนี่เมื่อยบ่
ธรรมดาได้พักแน่
เออ หัวหน้าจีนใจดีอยู่บ่
ใจดี ซื้อนมเล็กตะซอยกิน
เออ เออ <laughs> เฮ็ดเวียกจังไดนี่เฮ็ดเวียกแนวใด
เอา
เฮ็ดเวียกแนวใดมื้อนี้นี่
แท็กกล้วย
แท็กก้อยบ่เฮ็ดแนวใดเบิ่งตัวอย่างให้ได้ติ
ใส่ละ
<laughs>
นี่เด้ของแท็ก
เออนี่เอาสนิไปแท็กก้อย
เอานี่กล้วยเด้อ
สมมุติ
นี่
เออเฮาแท็กแนวนี้แล้วก็
ได้สามแปดแล้วเอาเลย
โอเค เดี๋ยวยังอีกสามคนสิถาม แล้วก็มีสองโตทางนอกคันแนมมาอยู่
เบิ่งคนงาน
นั่นไงเฮ็ดเวียกยังเจ้าสองคนเดนอกคัน เขียวหยะ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิไปถามพวกย่างมาน้ำลังอีกเนาะ ยังบ่ทันหอดจักไปทางใดบ่เห็น เดี๋ยวเฮาสิถามเขาอีก แล้วก็นางโคโดอยู่หันคือหัวหน้าจีนเด้อ
คนใจดี
หัวหน้าจีนคนใจดีว่าซั่น
ซื้อน้ำวอกน้ำหวานให้กิน อะไรวะ
จังได๋ไว้เรียกน้ำจีนไว้บ่
เมื่อยเลย
เอาบัดผู้หนึงบอกว่าบ่เมื่อยวันนี้บ่เมื่อยจังได๋ ถามนะสิไปเรียกจากมือแล้ว แลนนี้
เอาคนที่สั่งโอยละ
ข้าราชกิจเลย
โอยทำไมเนี่ย โอยฟ้า นี่ห้องขังแถว
เฮ้ยจะได้เมื่อยบ่
ไม่
มาเฮ็ดเวียกน้ำจีนจักมือเลยนี่
หาก็มามือแรก
หาก็มามือแรกบ่ <laughs> ไม่ได้พวกอายกองรถอยู่นี่
เอามือไป
มาเฮ็ดเวียกวันนี้กรรมกรก็สี่ห้าคนเนาะบ่หลาย ไม่ได้พวกอายกอง ตี สัมภาษณ์เบิ่งถามและตอบ
แต่สาวอันนี้ก็อายเด้อ
นี่ถามสะอังนี่
ห้าร้อยห้าสิบห้าเด้อ
เมื่อยบ่อัง
เมื่อย
<laughs> คนจีนใจดีอยู่บ่
ใจดี
เออ ตอบคอยขนาดเนาะ
ใจด
ผู้นี้เด้ใจีดีแห้งบ่
ใจดีแฮง
เออถ้าเขามามือแรกก็หูว่าเขาใจดีเนาะ <laughs> โอ้ย มีคนซ้อมเบิ่งทางนอก <laughs>
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าควายนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาถามผู้นี้อีก เป็นจังได้เมื่อยบ่
บ่
เฮ็ดเวียกหยังมื้อนี้สาว
เขาบอกละ
เฮ็ดเวียกหยัง
บ่เห็นบ่
เอ้าเฮ็ดเวียกหยัง
กันมีตาก็เบิ่งดิ
<laughs> เอ้าบอกเขาที่เฮ็ดเวียกหยังนี่ มานั่งบ่มาแทกก้อยบ่
มาเบิ่งผู้บ่าว
โอ้มาหาเงินยวนเนาะ
อืม
เอออันนี้นักล่าเงินยวนที่แท้จริง
ไม่แม่นตานะเตะ
<laughs> ไม่เรียกจักมือเลยนี่
ฟังไอ้ลงกะสนักกะ
<laughs> จักมือแล้วไม่เรียกนี่
ง่าย อะไรเนี่ย
น่าเสียดายจังอันนี้มันเป็นแบบนี้
บ้านนี้ละหมอดูตบา
กวน
มาของดีจงนะฮะ
โอเค
บาโท
เออ อันนี้มันเปื้อนแห้งแหละเข้าโรงงานไม่ได้ โอ้ความมันร้อน
วิเต้นดังมักจองกันบ้าง ลูกเต่าแซนมาล้านบ่
ไม่มีไม่มีไม่มีที่ไป ร้อนมาก จากเท่าไรองศาเฮาบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าตอนนี้คืออากาศมันร้อนจ้า มันสิไหม้หัวข้อยแล้วตอนนี้ ร้อนเวอร์ งงมาทำงาน <laughs> มาเป็นทันหมอให้กล้วยจ้า มากวาดกล้วยยันกล้วยมันเป็นไข่ว่าซั่น เราต้องจีกธงมันเอาไว้แล้วเราก็ดูข้างในมัน โอ้ร้อนร้อนร้อน อากาศร้อนหลาย เวียกงานมือนี้เฮาก็มา รีวิวสวนกล้วยเหมือนเดิมนะ ทุกคนอยู่ใส่เลยทีมงานเฮาอยู่ใส่แล้ว ไม่รู้อยู่ไหนโน่นนางสี <laughs> นางตีน้อย เหนื่อยบอ <laughs> สู้ๆเด้อ <laughs> สู้กับแดดสู้กับงาน สู้กับคน โอ้โห เฮาเป็นทันหมอมากวาดกล้วยจ้า ยานกล้วยไม่เป็นไข่มันตากแดดหลาย ฮ้อนอีหลี เมื่อยบ่นาง
เหนื่อย
เมื่อยกับพักตี
นี่ยังหาก็ออกใหญ่
<laughs> เมื่อยกับพักตี มาเฮ็ดงานจ้า กว่าใหญ่ๆเราก็หมายเอาไว้ เพื่อเขาสิเข้าโรงงานนะคะ ทีมงานเรามีกระโปรงซะด้วย ยังเท่ๆ
ไปเอิ้นว่าจุมาสู้แม่อันบ่คะแนนอันสะอันดิจิมทำงานเนาะกันโคนนี่แหละ
สู้ๆเด้อทุกคน เฮ้อ
เรานี่สิหลอกเลย อันบ่สเตาะก็จะละเนาะทำงานที่